คุณเคยมีความฝันกันไหมครับ ฝันที่แค่คิดก็เป็นไปไม่ได้สำหรับบางคน
สวัสดีครับ ผมชื่อต้น ผมมีความฝันว่าผมอยากเป็นทหาร แต่ผมไม่มีทั้งเงินและเวลา เพราะผมนั้นมีพ่อที่ป่วยติดเตียง ผมจึงต้องคอยดูแล พ่อของผมมักเล่าให้ผมฟังว่า ผมนั้นมีพี่ชายที่เสียชีวิตไปก่อนที่ผมจะจำความได้ เพราะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
ต้น ทำงานไม่เหนื่อยเหรอลูก
ไม่เหนื่อยครับ
ต้น แล้วความฝันของต้นล่ะ
ต้นขอดูแลพ่อก่อนครับ แต่นั่นก็ไม่เพียงพอต่อค่ารักษาของพ่อ ทำให้ผมล้มเลิกความฝันที่จะเป็นทหาร
เฮ้ยน้อง สนใจมาทำงานกับพี่ไหม เงินดีนะ
เกิดคำถามมากมายข้างในหัวของผม แต่มันคือทางเลือกเดียว จริงๆ เหรอ ไม่ ลองกลับมาสู้ และโอบกอดความฝันของตนเองไว้ ทำให้ผมมีแรงบันดาลใจกลับมาอีกครั้ง สู้
ความขยัน
บินไปในท้องนภา
ความอดทน ความเพียร
ให้ไกลจนลับสายตา
ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
เดินทางไปบนดวงดาวที่เราต้องการ มีใจเป็นห้องเชื้อเพลิง เพื่อเอาความฝันไว้เติม
ความพยายามไม่เคยทรยศใคร
จงโอบกอดความฝันของตนเอง อย่าคิดว่ายาบ้าเป็นทางออกของปัญหา
ฉันนั้นก็ไม่รู้เหมือนกัน
ช่วยกันรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด เพื่อปกป้องความฝันของคุณและคนที่คุณรัก
ว่าเธอชอบฉันที่ตรงไหน เพราะฉันก็ไม่มี